เพลงโฆษณาสุดฮิตครับยุค 80 90 อันนี้เก่ากึกเลยฮะฟังกันดูครับ
ไม่เงาสักที
ลองนี่สิคะดิงโก้
ขัดปุ๊บเงาปั๊บเงาวับจริงๆนิ่งโก้ค่ะ
อ๋อ ลิงโก้
ไม่ใช่ ดิงโก้
อ๋อ ดิงโก้
ครีมขัดเงารถยนต์ดิงโก้ ขัดง่าย เงาวับจับตา
ครีมขัดรถยนต์นะครับดิงโก้นะครับทุกวันนี้ก็ยังมีขายอยู่ครับก็ติดปากกันเนอะคนจะจำได้ก็ตรงอ๋อลิงโก้ที่ลิงออกมาพูดนะครับและคนที่ออกมาพูดขัดกับลิงก็คือน้าดีดอกมะดันนะครับเถียงกันไปมานะครับอ๋อลิงโก้ไม่ใช่ดิงโก้นะครับน้าดีดอกมะดันเนี่ยสำหรับคนรุ่นใหม่ที่ไม่รู้จักเนาะก็เป็นตลกชื่อดังนะครับตลกคณะเด๋อดูดีดอนแดงนะครับมีพี่เด๋อดอกสะเดาพี่ดูดอกกระโดนแล้วก็พี่ดีดอกมะดันนะครับตอนหลังก็เพิ่มพี่ดอนจมูกบานกับพี่แดงนะครับพี่แดงผมจำฉายาไม่ได้จริงๆฮะผมเนี่ยเป็นแฟนคลับตอนเด็กๆเลยครับเด๋อดูดีดอนแดงนี่ดังสุดๆเลยครับแล้วนักแสดงตลกทุกท่านนะครับเด๋อดูดีดอนแดงนี่ก็ดังทุกคนครับทุกคนก็ได้ไปอยู่ในจอทีวีเนาะส่วนคนแต่งเพลงนี้กับคนร้องเพลงนี้เนี่ยผมไม่สามารถหาได้จริงๆครับโอ้โหมันยากมากเลย ใครรู้ช่วยบอกผมดีนะครับผมก็อยากรู้เหมือนกันครับส่วนลิงเจ้าลิงตัวนี้นะครับผมก็ไม่รู้ว่ายังมีชีวิตอยู่ไหมก็ไม่น่าจะอยู่แล้วนะครับมันนานมากแล้วครับไอ้โฆษณาตัวนี้ก็นั่นแหละครับคาดว่าคงจะรู้จักกันหลายคนนะก็เอามาให้ดูกันนะครับดิงโก้
อ๋อ ดิงโก้